สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ติดตามอาจารย์มาตลอดนะคะอันนี้เป็นคลิปการพยากรณ์รายปี 2564 นะคะปีนี้ก็อาจารย์ขออวยพรให้ทุกคนนะคะสุขภาพแข็งแรงพ้นจากโรคระบาดและก็ภัยพิบัติต่างๆนะคะแล้วก็ ขอให้พยุงตัวค้าขายร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะแล้วก็ยังไงอาจารย์ ก็ต้องฝากติดตามช่องใหม่ของอาจารย์ช่องนี้ไว้ด้วยนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปชมคลิปการพยากรณ์กันเลยค่ะ ชาวมังกรนะคะหรือลัคนาราศีมังกร นะเดี๋ยวอาจารย์เลือกไพ่ให้นะคะ3ใบ มันเป็นคลิปรายปีนะคะปีนี้จะดูให้แค่3ใบสั้นๆ ที่เหลือก็คือ ดูในคลิปรายเดือนได้ นะคะแล้วก็ใครอยากจะเจาะพื้นดวงเป็นช่วงปีใหม่นะคะก็ติดต่อน้องแอดมินมาได้นะคะถ้าบุญสัมพันธ์เราก็จะได้ช่วยเหลือกัน ชาวมังกรนะคะเศียรที่ได้อันนี้เป็นพระแม่อุมานะ อันนี้เป็นอุคต นะคะ ซึ่ง องค์คนนี้ก็เก่งอะนะ องค์คนนี้เก่งแต่ว่าบางอย่างก็ ทำไม่สำเร็จนะแต่ก็ยังถือว่าเก่งอยู่ อันนี้เป็นเศียรพระพิฆเนศ อันนี้แต่ว่าจะตีความหมายเป็นธาตุลมนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรนะ ในเรื่องของธุรกิจนะคะปีนี้นะ ให้ทำตัวเหมือนลมก็แล้วกันแต่ว่ามีความโชคดีนะคะธุรกิจเนี่ยสามารถเปิดได้สามารถทำได้มีความโชคดีเกิดขึ้นนะเพราะว่าได้เศียรพระพิฆเนศความสำเร็จในด้านธุรกิจจะบังเกิดนะ บังเกิดแน่นอนนะคะ แต่ว่าให้ทำตัวเหมือนลมบางอย่างเราก็ต้องอ่อนไหวบางอย่างเราก็ต้องแรง อะไรแบบนี้บางอย่างก็ต้องพัดแรงบางอย่างก็ต้องเบาไม่งั้นก็จะพังพินาศไปหมดเลยนะคะแล้วก็ให้ระงับเรื่องอารมณ์ด้วยเพราะว่า ปีนี้บางทีอาจจะเป็นคนอารมณ์ฉุนเฉียวอารมณ์แบบว่าถ้าทำอะไรไม่สำเร็จแบบนี้มันจะเกิดอารมณ์ปิดปัดปิดปัดพุ่งขึ้นมาเลยนะคะ ก็ให้ระวังแล้วกันให้ดูดีๆให้พิจารณาดีๆนะคะในส่วนเรื่องธุรกิจแล้วก็คนที่ทำงานประจำนะคะงานก็จะประสบความสำเร็จดีแต่ว่าระวังลูกน้องหรือว่าคนที่อายุน้อยๆกว่านี่แหละก็จะทำให้เราเกิดปัญหา นะคะทำให้เราเกิดปัญหาแล้วก็ คนร่วมงานหรือหัวหน้างานของตัวเองอาจจะกดดันนะคะผู้มีอำนาจเนี่ยไพ่ของผู้มีอำนาจที่มากกว่านะคะอาจจะสร้างปัญหาสร้างเรื่องให้เราปวดเศียรเวียนเกล้านะคะเพราะว่าคนคนนี้ นะอาจจะสร้างปัญหาเพราะฉะนั้นก็คือว่า โชคลาภความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับชาวมังกรแต่ที่ดูคลิปก่อนๆปีก่อนก็บอกแล้วว่ามังกรบางอย่างคือต้องควรอยู่เงียบๆเก็บข้อมูลเก็บสแปร์นะปีนี้คือผงาดได้ปีนี้คือแบบโอเคคือชูขึ้นมาได้แต่ก็ต้องระวังคนลักลอบคนขโมยไอเดียนะหรือว่าเสียเครดิตบางประการจากลูกน้องตัวเองเนี่ยอันนี้คือเรื่องงานนะ ความโชคดีภาพรวมเนี่ยในปี 64 จะมีความโชคดีเสี่ยงโชคได้จะมีโชคลาภแบบฟุกๆแบบผู้ใหญ่เกื้อกูลหรือว่าโยนให้โยนโปรเจกต์ให้แล้วคุณทำได้สำเร็จเป็นฮีโร่อะไรแบบเนี้ยนะหรือว่าบางโปรเจกต์อาจจะไม่สำเร็จนะอาจจะไม่สำเร็จแต่คุณก็ได้เกียรติเขาเรียกอะไรได้ความนิยมอ่ะได้เขาเรียกว่าได้คะแนนอ่ะได้รับการโปรโมทขึ้นอะไรแบบนี้เพราะว่าผู้ใหญ่ก็คือจะหนุน นะถือว่าเป็นปีแห่งความโชคดีของมังกรแล้วก็จะมีความโชคร้ายบ้างนิดๆหน่อยๆเรื่องบริวารอะไรเงี้ยที่แบบไม่ได้ดั่งใจเลยอะไรประมาณนี้ไม่ถูกใจฉันเลยอย่างเงี้ยก็ลองสอนลองให้ความรู้เขานะคะแล้วก็สอนให้ไปในทิศทางเดียวกับเราก็จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะในส่วนของเรื่องการเงินก็จะมีความโชคดีเกิดขึ้น มังกรก็จะทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำเหมือนกันเพราะว่าได้เศียรพระพิฆเนศได้เศียรพระแม่อุมาด้วยนะคือได้ทุกอย่างอยู่แล้วแหละที่หวังแต่ว่าดูทิศทางลมนิดนึงนะเหมือนอย่างที่บอกบางช่วงพัดแรงได้ก็พัดบางช่วงอ่อนๆได้ก็แค่เบาๆพอนะแล้วก็ เหมือนรู้หลบรู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะทำให้เราประสบความสำเร็จค่อนข้างมาก ในเรื่อง ของสุขภาพเนี่ยก็คือให้ระวังโรคความดันสูงหรือบางคนอาจจะเป็นความดันต่ำเพราะว่าอาจจะพักผ่อนไม่เพียงพออาจจะมึนอาจจะอะไรแบบนี้เลื่อนไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอนอนน้อยนะคะก็ระวังเรื่องการลื่นล้มถลายอะไรหลายๆอย่างด้วยนะคะนี่คือให้ระวังไว้นะคะในเรื่องของ เรื่องสุขภาพแล้วก็อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไกล อาจจะเดินทางไกลโดยไม่คาดฝันนะคะถ้าใครได้เดินทางไกลของชาวมังกรก็คือให้ป้องกันโรคด้วยนะคะเพราะว่าโควิดยังอยู่กับเราต่อไปเพราะว่าวัคซีนยังมาจะได้ไม่ครบทุกคนนะคะ อันนี้มีเกณฑ์การเดินทางเนื่องจากเกี่ยวเรื่องงาน แล้วก็อาจจะมีการมังกรบางคนอาจจะได้ย้ายถิ่นฐานด้วยอาจจะได้ย้ายถิ่นที่อยู่อาศัยจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งอันนี้มีเกณฑ์นะคะมีเกณฑ์ค่อนข้างสูงนะคะหรือว่า ได้เลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นนะแล้วก็ต้องย้ายไปสร้างบ้านสร้างเมืองของตัวเองอีกที่หนึ่งอะไรแบบนี้ก็มีเกณฑ์เหมือนกันค่อนข้างสูงนะคะแต่ว่ามันเป็นความโชคดีนะเป็นความโชคดีบางอย่างที่คุณได้ไปนะคะ ก็บอกเกิดหมดทุกอย่างแล้วนะความโชคดีจะบังเกิดนะคะเพราะคุณได้เศียรพระพิฆเนศให้ขอพรกับพระแม่อุมากับพระพิฆเนศแล้วกันนะคะในเรื่องของการเจรจานะสำเร็จแน่ๆแต่ว่าอย่าวู่วามนะอย่าวู่วามแล้วก็ใช้ ศิลปะในการพูดนิดนึงจะประสบความสำเร็จดีค่ะ ก็ยังไงอาจารย์ขอฝาก ช่องอาจารย์จักษุทิพย์พิชิตกรรมไว้ด้วยนะคะซึ่งอันนี้เป็นช่องใหม่นะรบกวนกดกระดิ่งกด Subscribe ไว้ด้วยนะคะเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆที่อาจารย์จะลงนะคะขอบคุณค่ะ